สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูเก่งเจงจีนนะครับ นายวรพงษ์พงษ์พิทักษ์ครูใหญ่โรงเรียนภาษาพาเพลินอยู่บนถนนพระรามสามนะครับ อาคาร ทรี ออน ทรี สถานี บี อาร์ ที เจริญราษฎร์ครับ วันนี้กลับมาพบกับข้อสอบ HSK สี่ part การเรียงประโยคนะครับ เป็นข้อที่ แปด แล้วนะครับ จาก สิบ ข้อนะครับ โอเค เรามาดูโจทย์ของข้อ แปด กันเลยดีกว่านะครับ เทคนิคเดิมของเราคือให้มองหาคำสันธานนะครับ หรือประโยคความซ้อนให้เจอนะครับ โอเค ในข้อนี้ให้เรากวาดสายตาอย่างรวดเร็วเลย เราจะเจอคำสันธานอีกคำหนึ่งคือคำว่า 因此 ในข้อ B นะครับ 因此 แปลว่าดังนี้จึงนะครับ อ่า ดังนี้จึงเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นจากความหมายภาษาไทยก็คงทราบแล้ว มันเป็นการสรุปจากเนื้อความหรือข้อความข้างต้นว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ดังนี้ ดังนี้คือดังจากเนื้อความข้างหน้า มันจึงเป็นแบบนี้เป็นการสรุปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ B จะต้องอยู่ข้างหลัง A หรือ C อย่างแน่นอนนะครับ โอเค อันนี้เราตัดได้แล้วข้อ B ต้องอยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้นเรามาดูซิมีอะไรให้เราดูอีก เราพบว่าในข้อ A นะครับ มีกริยาบอกการเปลี่ยนแปลงคำว่าสุยเจาะสุยเจอเนี่ยนะครับ เป็นคำกริยาบอกการเปลี่ยนแปลงที่มีลักษณะเด่นอยู่อย่างหนึ่งเลย และจะชอบมาโผล่ในข้อสอบ part นี้จำไว้ให้ดีนะครับ ตัวนี้ชอบโผล่อยู่ในข้อสอบ part นี้ คือสุยเจอจะต้องมีคำที่บอกการเปลี่ยนแปลงอยู่ข้างหลังมันเสมอนะครับ อ่า เพราะสุยเจอมันบอกว่าจากการที่ จากการที่อะไรล่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เช่นอย่างคำว่าเจิ้งเจีย จากการที่อะไรมันเพิ่มขึ้น สุยเจออะไรอะไร下降จากการที่อะไรมันลดลงนะครับสุยเจออะไรอะไรเย่ไหลเย่อ่า จากการที่อันนี้มันยิ่งนับวันยิ่งอะไรขึ้นไป สุยเจออะไรอะไรถีเกาจากการที่อันนี้มันมันพัฒนาขึ้นใหม่สูงขึ้น สุยเจออะไรอะไรเตอ降低จากการที่อันนี้มัน drop ลงมา มันลดลงมาสุยเจออะไรอะไรเตอซัวตัวจากการหดตัวของสิ่งนี้ เป็นต้น คำที่บอกให้เรารู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ย มันจะปรากฏอยู่ข้างหลังคำว่าสุยเจอเสมอนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรากวาดตาไปนะครับ เราจะเจอคำว่าเย่ไหลเย่ต้าอยู่ใน C โอ้โห สรุปง่ายๆเลยว่ามันต้อง A มาก่อน C เพราะว่าสุยเจอต้องอยู่ข้างหน้าคำที่บอกการเปลี่ยนแปลงถูกไหมฮะ เพราะนั้นจะเป็น เอ ซี แล้วเมื่อกี้เราได้ข้อสรุปว่า B เป็นข้อสรุปที่จะอยู่สุดท้าย เพราะนั้นเราได้คำตอบเลยครับว่าเป็น เอ ซี บี อ่า อันนี้เราแทบไม่ต้องไปดูเลยว่าประโยคนี้เขาพูดว่าอะไรบ้าง แต่เราได้คำตอบมาแล้วว่าเป็น เอ ซี บี หรือเราอ่านอะไรไม่ออกในนั้น ข้อสอบการฟังจะมีความเฉพาะตัวของมันก็คือผู้แต่งมักจะผู้ออกโจทย์เนี่ยนะครับ เขามักจะสอดแทรกคำหรืออะไรที่เขาคิดว่าเราน่าจะอ่านไม่รู้เรื่องเอาไว้นะครับ จึงต้องให้เป็นการอ่านแบบจับใจความ ทำยังไงเราอ่านไม่รู้แต่เราอยากได้คะแนนจากข้อนั้น อ่ะ เราก็ต้องมีเทคนิคอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเค ข้อนี้ตอบ เอ ซี บี นะครับ เรามาดู ความหมายของเรากันเลยนะครับ随着生活节奏的加快，人们的压力越来越大，因此更要放松心情。随着จากการที่生活ชีวิต节奏ก็คือจังหวะนะจากการที่จังหวะชีวิต的加快การเพิ่ม จังหวะชีวิตที่เร็วขึ้นนะครับจากจังหวะชีวิตที่เร็วขึ้นนะครับ人们的压力越来越大อ่า压力ก็คือแรงกดดันนะครับแรงกดดันของผู้คนก็มากขึ้นเรื่อยๆ越来越大นะครับเราจะไม่ใช้越来越多นะครับนะ压力ให้ใช้越来越大หรือว่า越来越小ใช้大小นะครับ压力แรงกดดันไม่ใช้ตัวกับ少อย่าไปใช้เซนส์ภาษาไทยนะครับว่าแรงกดดันมากขึ้นลดลงน้อยลงนะครับตัว少ไม่ได้ต้อง大小นะครับ因此ด้วยเหตุนี้更要放心ก็จำต้องที่จะ 要放松นะครับผ่อนคลาย心情ความรู้สึกก็คือให้เราปล่อยวางให้มากขึ้นนะครับ因此更要放松心情ดังนี้จึงต้องรู้จักปล่อยวางให้มากขึ้นด้วยนะครับไม่งั้นก็เครียดตายเลยนะครับโอเคจบลงสำหรับข้อแปดเห็นไหมเราใช้เวลาแค่นิดเดียวเราได้คำตอบแล้วนะครับแล้วก็เป็นการได้คำตอบสำหรับคนที่บางทีบอกว่าฉันอ่านไม่ออกแปลไม่ออกทำยังไงฉันอยากได้คะแนนใช้เทคนิคครับ มาข้อเก้านะครับเราจะมาพบกับข้อเก้าในวันพรุ่งนี้นะคะถ้าเห็นว่าเทคนิคที่ครูเก่งมานำเสนอนั้นดีมีประโยชน์กับช่วยเราในการเพิ่มคะแนนของ HSK สี่ ให้กับคุณได้แล้วก็ติดตามกันนะครับใน Facebook Fanpage ครูเก่งเจ๋งจีนหรือโรงเรียนภาษาพาเพลินนะครับแต่ถ้าเกิดเจอกันอยู่ใน YouTube Channel ก็กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับใน YouTube Channel ของ ครูเก่งเจ๋งจีนหรือโรงเรียนภาษาพาเพลินนะครับกับ ไอ จี นะครับของครูเก่งเจ๋งจีนนะครับครูเก่งเจ๋งจีนจะอัพเข้าไปใน ไอ จี ที วี ด้วยนะครับถ้าเลือกติดตามกันได้ตามใจชอบเลยว่าถนัดชอบเล่นอันไหนนะครับวันนี้ข้อแปดจบลงแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันกับข้อเก้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ